ถ้าเอาแบบ ราคาถูกสุดในนี้ก็จะเป็นเนี่ยฮะ รู้สึกว่าจะเป็นโปร4ชิ้นป่ะฮะ
4 ชิ้น 250,000
เอาแบบชิมไงเย้ตอนนี้อาหารที่เราสั่งก็มาเสิร์ฟทุกอย่างแล้วนะครับอันนี้เราจำชื่อเมนูได้ไหมครับ
ผัดซอสอะไรสักอย่าง
นี่จะเป็นไก่สไปซี่แล้วก็เนี่ยจะเป็นปลาหมึกนะฮะเป็นเซต4ชิ้นที่เราสั่งมานะครับอุ้ยน่าทานเดี๋ยวตอนกินก็รู้ว่ามันจะเผ็ดจัดจ้านขนาดไหนนะให้คุณผู้ชมดูสีไก่ นะฮะอุ้ย น่าจะเผ็ดน่าดู พร้อมนะทุกคนชิมไก่ก่อนนะครับเนื้อไม่มีกระดูก ไม่เหมือนรสฮอตรสฮอตจะอีกแบบหนึ่งแต่นี่ก็เผ็ดอยู่โอ้แต่ชอบความกรอบแล้วก็ฉ่ำในต่อไปมาชิมปลาหมึกรู้สึกว่าจะเน้นที่เป็นส่วนหนวดโอ้โหและชีสนี่ฉ่ำมาก โอ้เป็นแพรเป็นแพรเลยทุกคน ดูดิ นี่ดูชัดๆเป็นไงล่ะเน้นๆ1 2 3เหมือนกินผัดเปรี้ยวหวาน ใช่ไหมจะใส่ความเผ็ดลงไป เนี่ยไงมันมีผักต้นหอมนะฮะแล้วก็หัวหอม ผัดเปรี้ยวหวาน ที่ดี